ได้โปรดบอกผมทีสิครับว่าพี่กำลังดูอะไร ทำไมหน้าตาพี่ถึงดูสดใส แล้วออกมายิ้มให้ผมแบบนี้ มาขอกล้อง วี อาร์ นะครับ แล้วก็ยิ้มให้ผมไปหนึ่งที บอกพี่ขอใช้ก่อนได้ไหมจ๊ะที่นี่ถ้าเสร็จนี่นะพี่จะเอามาคืน อยากจะรู้จริงๆ พี่เอาไปทำอะไร คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับ ในขณะที่น้องชายเนี่ยกำลังเล่นเกมจำลอง พี่สาวสุด strong นะครับ มันก็ได้เดินมามองครับว่าเกมจำลองเสร็จหรือยังก็ได้มาดึงจากหัวน้องชายครับในขณะที่เล่นอยู่นั้น บอกนายเล่นเสร็จหรือยังเนี่ยไม่แบ่งให้คนอื่นบ้างเลย น้องก็บอกโถเอ้ยบ้าแล้วไงพี่ถ้าพี่ดึงมาแบบนี้ผมก็ตายฟรีสิ ให้ผม save ก่อนบ้างก็ได้ อะไรวะนี่พี่ดึงเครื่องผมไปแล้วก็เอาแต่พูด พี่สาวก็แบบหน้าบูดครับแบบมึงไม่ต้องพูดกูจะใช้ตอนนี้ น้องก็พูดต่อเลยครับถ้าพี่เอาไปเนี่ยผมจะฟ้องแม่ทันที พี่สาวก็บอกก็ฟ้องไปสิแต่กว่าจะฟ้องเสร็จเนี่ยพี่ก็ใช้เรียบร้อยไอ้น้องก็แบบโถผมไม่อยากคอย พี่ก็บอกโถไอ้หน่องน้อยรอไปก่อน พร้อมกับหันหลังเดินไปแบบ strong พร้อมกับหันมาพูดอีกรอบครับอย่าคิดนะว่าจะแอบดู จากนั้นก็วิ่งไปเลยครับกลับไปที่ห้อง น้องชายมันก็เลยเริ่มอยากจะไปส่องเลยครับทำไมต้องรีบวิ่งไปที่ห้องแบบนี้ พี่สาวเราต้องมีเกมดีๆแน่เลยเราอยากเล่นแอบเปิดประตูเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็เห็นเลยประเด็นพี่กูเล่นเกมนี้นี่เอง ขอเข้าร่วมจำลองกับพี่ด้วยเลยแล้วกันนะครับซึ่งพี่สาวก็ได้เล่นเกมใหม่ครับนะครับอันนี้อย่าคิดไปไกลมันมีท่าเต้นใหม่ครับแบบนี้นี่เอง